บางกอกสมาร์ทได้อย่างไร ท่ามกลางสังคมเมืองที่สับสนวุ่นวาย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะรักษาสภาพแวดล้อมของมหานครแห่งนี้ ให้ดูสวยงามสะอาดตาอยู่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันจากทุกๆคนในสังคม ระบบการบริหารจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เลือกใช้วัสดุอย่างชาญฉลาด และนวัตกรรมอันเกิดมาจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ที่ต้องสร้างสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ความสวยงามที่เกิดขึ้นมานั้น ล้วนผ่านกระบวนการที่ไม่ง่ายดาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาจากความร่วมมือร่วมใจกันของทุกๆคนในสังคม ย่อมคุ้มค่าเสมอ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร